KOOHOOPodcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง What the fact?
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ WTF นะครับ กลับมาอยู่กับน้ำหวานในบอสเช่นเคยนะครับ
Episode ที่ สี่สิบสอง แล้วค่ะซีซั่นสองของเรา
สุดยอด อ่าก็หลังจากเราหนักๆมาก็หลาย
เออ
อี พี มากแล้วนะ เนื้อหา
เป็นเครียดๆเนาะ
เครียดเหรอ ไม่เครียดนะ
เป็น
ผมว่าคนฟังสนุกแหละ
เป็นเสี่ยงๆเออ
คนที่เครียดอะเรา เครียดว่า
เราไม่ได้หมายถึงคนฟังว่าเขาเครียดเราอ่ะเครียดเอง
อ่าเราจะปิวไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออตอนแรกเราจะมีอีก อี พี นึงมาต่อทันทีเลย แต่เรารู้สึกว่า เออเบรกเบรกหน่อยแล้วกัน <laughs> เป็นวักเป็นแป๊บนึง
เอ อ จริงๆ episode นี้ครับ อยากชวนมานั่ง เขาเรียกว่านั่ง time machine ไปหาอนาคต อีกสักประมาณ
อืม
สองสาม สัปดาห์ข้างหน้า
สองสามสัปดาห์เลย
ไกลไปไหมเอ้ย ใกล้ไปไหม time machine คนอื่นเขาข้ามไปเป็นร้อยปี
เออ ก็มาสองสัปดาห์จริงๆอ่ะ
เออ ก็สองสัปดาห์แหละประมาณนั้นนะเพราะว่า
อืมอืมอืม
อี พี นี้ครับ เราจะคุยกันเรื่องของตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบ Series นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงจะคุยกับ Samsung S ยี่สิบ Series หลายคนอาจจะพอรู้อยู่แล้ว เดือนหน้า คือปี อ่ะ เดือนนี้อ่ะ จริงๆเราทำ อี พี นี้ไปแล้วด้วยก็คืองาน อ่ะ ซี อี เอส สองพันยี่สิบ งาน Consumer Electronics Show เขาจะมีทุกปีหลังจากช่วงสัปดาห์ปีใหม่
ค่ะ
ก็คือช่วงประมาณวันที่ หก เจ็ด แปด อะไรประมาณนี้
มาเร็วเนาะ
นะครับ อ่ะ อันนั้น อันนั้นคือมีทุกปีอย่างนี้ประจำอยู่แล้วที่ลาสเวกัสอเมริกานะครับ
อืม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  ค่ะ
อีกหนึ่งงานต่อจากงาน ซี อี เอส ที่เป็นงานใหญ่ก็คืองาน Mobile World Congress ถ้า ซี อี เอส คือแหล่งรวมของพวกสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าและ Technology Mobile World Congress ก็คือเมกะบางนา
ไม่ใช่ เมกะสโตร์ ไม่ใช่
ก็คือเหมือนกับเป็นแหล่ง
เมกะโชว์
อ่า เป็นเมกะโชว์ของฝั่งผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
เลยนะครับ ซึ่งปกติงาน Mobile Congress ก็จะจัดทุกปีที่ อ่า ที่บาร์เซโลนาประเทศสเปน ก็จะจัดช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาต่อเนื่องถึงต้นมีนา
เนี่ยแปลกใจ
บางบาง บางปีก็จะประมาณ ประมาณแบบต้นมีนานิดนึงอะไรประมาณเนี้ย
ทำไมถึงไปจัดที่บาร์เซโลนาสเปน
เขาชอบเมสซี่
เมสซี่บาร์เซโลนา
ใช่ เมสซี่บาร์เซโลนา
แต่เมสซี่ไม่ใช่สเปนนะฮะ
แล้วไงอ่ะ แต่อยู่สเปนไง
อ๋อเหรอ
เออ
เมสซี่ก็ได้
เรียวเนลเมสซี่ไง บาร์เซโลนาไง
อ่า
แต่นี่ไม่ใช่ผลนะ แต่ผมก็ไม่รู้ไง ผมก็เลยเดาว่าเมสซี่
<laughs> ไข้ขึ้นเลย
อันนี้ไม่รู้จริงๆ แต่ว่าผมเข้าใจว่ามันเป็นเหมือนกับยุโรปแหละเป็น เป็นเบสของยุโรปแหละประมาณนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็แน่นอนในงานนี้เราจะได้เห็นมือถือ แต่ละค่ายไปเปิดตัวมือถือกันรัวๆมากๆ อย่างที่พอจะรู้กำหนดการมาแล้วก็ยังมีอย่างฝั่งของ Sony เตรียมเปิดตัว Xperia รุ่นใหม่นะครับ เรือธงในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ยี่สิบสามยี่สิบสี่
อืม
นี่แหละ ก็ช่วงงานพอดีวันแรกของงานอ่ะ เอาง่ายๆ
อืมอืม อืม
ที ซี แอล เขาจะเอามือถือของตัวเองไปโชว์ในงานนี้ ไม่ใช่โชว์สิ เปิดตัวในงานนี้หลังจากโชว์ไปแล้วในงาน ซี อี เอส แต่ ซี อี เอส เนี่ยโชว์เฉยๆเลยนะ ให้จับให้ hands-on ได้มีมือถือที่เป็นจอพับด้วย แต่ไม่ให้รายละเอียดอะไรเลย ไม่ให้สเปค ไม่ให้รายละเอียดราคา ไม่ให้ไม่ให้อะไรเลย ให้ดูเฉยๆ ให้ดูได้ให้จับได้แต่ไม่บอกรายละเอียด ไม่บอกฟีเจอร์ไม่บอกอะไรเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งาน Mobile World Congress อ่าเป็นต้นนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่สองแบรนด์ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ต้องยอมรับเป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งและเบอร์สองณปัจจุบันของโลกเลย ที่เขาไม่ค่อยแยแสกับงาน Mobile World Congress เท่าไหร่
Apple
อ่า Apple เบอร์สาม
อืม Apple เป็นเบอร์สามของโลก
ปัจจุบันยังเป็นเบอร์สามอยู่ แต่ว่าก็ เคยเป็นเบอร์สองถูกหัวเว่ยแซงขึ้นไป
อืม
ตอนนี้ gap ระหว่างหัวเว่ยกับ Apple ก็กลับขยับเข้ามาใกล้กันอีกนิดนึงแต่ว่า Apple ยังเป็นเบอร์สามอยู่
ค่ะ
อ่าเรากำลังพูดถึงตัว Samsung กับหัวเว่ยนั่นเองนะครับปกติ Samsung เนี่ยมักจะเลือกเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงหลายคนถ้าเป็นแฟน Samsung จะพอรู้ Samsung จะมีเรือธงปีละสองรุ่น คือเรือธงต้นปีกับเรือธงปลายปี
อืม
ต้นปีก็คือ Galaxy S ปลายปีคือ Galaxy Note มันก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรเนาะปกติ Galaxy อ่า Galaxy S เนี่ยมักจะเปิดตัวช่วงหลังงาน Mobile World Congress
ค่ะ
ก็คือประมาณช่วงมีนาต้นต้นมีนาอ่า
อืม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 
ขณะที่หัวเว่ยก็มักจะเปิดตัวมีนาเหมือนกันไม่ได้เปิดตัว Mobile Congress แต่ว่าจะเปิดช่วงราวๆปลายปลายมีนาหรือประมาณช่วงปลายปลายมีนาหลังจาก Samsung เปิดตัวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น แต่ปีนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์จัดเลย ก่อนที่ Sony จะประกาศว่าจะเปิดตัววันไหนก่อนที่หัวเว่ยจะประกาศเปิดตัววันไหนก่อนที่ ซี แอล จะเปิดตัววันไหนก่อนที่นู่นนี่นั่นจะประกาศเสี่ยวมงเสี่ยวมี่อะไรก็ตาม Samsung เป็นเจ้าแรกที่ประกาศว่าเขาจะเปิดเรือธงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
เขาต้องไปดูฤกษ์มาแน่เลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเกาหลีนับถือโชคลางใช่ไหมไม่รู้
เออ ก็ใช่นะ
อ่า ก็ให้รู้แล้วกันครับ ปีนี้งาน Galaxy Unpacked ซึ่งเป็นงานเปิดตัวต้นปีก็จะอยู่ที่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
อืมที่งาน
ไม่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 ที่จำเมืองไม่ได้สหรัฐมั้ง
อ๋อ
อ่า ไม่ไม่ไม่คืออย่างที่บอกสองเราไม่เรียกว่า Samsung กับหัวเว่ยไม่เอาอะไรกับ Mobile Congress อยู่แล้ว
อืมอืม
คือถ้าเปิดก็เปิดแบบจิ๊บจิ๊บจ้อยๆอ่ะ เปิดไม่ให้เกียรติงานเท่าไหร่อ่ะ
<laughs>
เปิดรุ่นกลางๆอ่ะ
อืม
เออถ้าจะเปิดอะนะ หรือไม่ก็ไปโชว์นวัตกรรมไม่ไม่ค่อยเปิดเรือธงเรือธงเขาจะจัดงานของเขาเองนะครับ
ค่ะ
ก็พูดถึงตัว Samsung ปีนี้ ถ้าตามนับรอบจริงปีที่แล้วมือ Samsung Galaxy เอส สิบ นะครับ ปีที่แล้วมันคือ Samsung Galaxy เอส สิบ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ปีนี้มันจะใช้ชื่อว่าเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ
อืม
ไม่ใช่ เอส สิบเอ็ด
เออนั่นดิเพราะว่ามันจะเป็นแบบแปดเก้าสิบสิบเอ็ดมาปะ
อ่า ผมว่าเขากลัวกลัวไปคล้องกับ iPhone มั้ง แล้วก็ปีนี้มันก็ปี
อืม
สองพันยี่สิบ พอดีด้วย
แต่ถ้าสิบยี่สิบมันก็จะไปเหมือนหัวเว่ยนะ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไม่เล่นก็ได้ <laughs> ไม่ไม่เล่นด้วยเลยเหรอ
เออ
เออ
ก็ได้เออเออคงเป็นเพราะว่าปีนี้ปีสองพันยี่สิบอ่ะ
แล้วก็ผมว่าเขาไม่อยากใช้เลขสิบเอ็ดด้วย เพราะมันก็จะไปคล้องกับ
อืม
iPhone พอมันคล้อง iPhone มันดูตามหลังไง
อืม อ๋อ
อ่ะเขาเปิด iPhone สิบเอ็ด ไปแล้วอ่ะ แล้วนี่เพิ่งเปิด เอส สิบเอ็ด เหรอ มันดูตามหลังนะ
แต่หัวเว่ยจะเป็นสี่สิบแล้วนะ
อ่ะก็หัวเว่ยเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เขาเป็น พีสิบ
<laughs>
พี ยี่สิบ พี สามสิบ พี สี่สิบ พี ห้าสิบ หกสิบ
โอเคพอ
ไม่เล่นเลยอ่ะเศร้าอ่ะ
<laughs> ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะไม่เคยเล่นแบบเนี้ยสิบยี่สิบเออ
จริงเหรอ ตายแล้วเด็กๆที่บ้านแม่เล่นเลยเนี่ย
ไม่ให้เล่นหนังกระติก
วายแย่จังนะฮะอ่ะปีนี้บอก spoil ชื่อไปก่อนแล้วกันปีนี้จะเปิดตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบ Series นะครับ
ค่ะ
ก็แล้วปีนี้จะเปิดตัวพร้อมกันถึงห้ารุ่น
อืม
มีด้วยกันถึงห้ารุ่นเลยนะ
อืม
แล้วห้ารุ่นเนี้ยไม่มีตัวถูกด้วย
อื้อฮือ สมกับเป็นเรือธง
คือปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครจำได้ตอน เอส สิบ เปิดตัวครับ เอส สิบ จะมี เอส สิบ อี
อา
เอส สิบ และ เอส สิบ Plus
ค่ะ
โดย เอส สิบ อี อ่ะเป็นตัวถูก
อา
มันแค่ สองหมื่น กว่าๆอ่าแล้ว
อา
เอส สิบ กับ เอส สิบ Plus ก็เข้าใจได้ใช่ป่ะเมื่อเหมือนสมัย เอส เก้า เอส เก้า Plus
อา
ปีแล้วเพิ่งมีสามรุ่นโดยมีรุ่นราคาถูกมา
อา
ปีนี้จะมีทั้งหมดห้ารุ่นแบ่งเป็น
อา
ห้าจี สามรุ่น สี่จี สองรุ่น สี่จี ยังคงเหมือนเดิมกลับไปใช้ซีรีส์ที่แบบเป็น เอส ยี่สิบ กับ เอส ยี่สิบ Plus ส่วนรุ่น ห้าจี จะเพิ่มรุ่น เอส ยี่สิบ Ultra เข้ามาให้นะครับเพราะนั้นจะมีทั้งหมดห้าโมเดลก็คือ เอส ยี่สิบ อันนี้สำหรับ สี่จี ก่อนนะ เอส ยี่สิบ กับ เอส ยี่สิบ Plus ที่เป็น สี่จี แล้วก็มี เอส ยี่สิบ ห้าจี เอส ยี่สิบ Plus ห้าจี แล้วก็ เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับแน่นอนตัว เอส ยี่สิบ กับ เอส ยี่สิบ Plus ที่เป็นรุ่น สี่จี กับ ห้าจี อ่ะจริงๆอ่ะเหมือนกันเลยสเปคทุกอย่างฟีจงฟีเจอร์กล้องเครื่องเหมือนกันต่างกันแค่ตัวชิปโมเด็มที่ใช้ว่ารองรับ ห้าจี หรือไม่รองรับ ห้าจี เท่านั้นเลยแต่ เอส ยี่สิบ Ultra จากข้อมูลล่าสุดที่หลุดออกมาซึ่งไม่และไม่น่าไม่น่าคลาดไปจากนี้แล้วด้วย เปลี่ยนแปลงเยอะมากๆและปีนี้ใครที่ติดภาพ
อืม
Samsung เก่าๆมาอาจจะต้องคิดใหม่ทำใหม่กับ Samsung เลยครับเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรค่อนข้างเยอะปีนี้ถือเป็น major change อย่างแท้จริง
อืม
เอออ่ะลองมาดูกันทีละรุ่นเนาะอ่า เอส ยี่สิบ กับ เอส ยี่สิบ Plus ผมพูดรวมระหว่าง สี่จี กับ ห้าจี เป็นโมเดลเดียวกันเลยนะครับ
ต่างกันแค่ ห้าจี ชิป
ใช่เท่านั้นเลยนะครับอ่ะรุ่นจากเล็กไปใหญ่นะครับอ่าปีนี้บอกก่อนว่า
อืม
เอส ยี่สิบ series ทั้งสามรุ่นจะมาพร้อมหน้าจอหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์อ่าหลังจากปีที่แล้วปล่อยให้คู่แข่งเขาแซงไปเยอะใช่ไหมอย่างมีทำเป็นอ่าอย่าง อาร์ วัน Plus เงี้ยทำเป็นเก้าสิบอ่าพวกที่เป็น gaming phone ก็ซัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบ
ถามถามแล้วมือถือปกติทั่วไปที่เราใช้เนี่ย
หกสิบ
หกสิบ อืมเท่าจอคอม
อ่าหกสิบเจ็ดสิบใครไม่เล่นก็ได้
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เขาเสียใจ
หกสิบ เฮิร์ตซ์นี่ก็ประมาณจอคอมอะเนาะ ความถี่ของจอคอมพิวเตอร์หกสิบ
อย่าใช้คำว่าจอคอมสำหรับผม
อ๋อ โอเค
<laughs> จอคอมทั่วไปอ่ะได้จอคอมทั่วไปจอคอมทั่วไปโอเคนะ
อ่าจอคอมทั่วไป อ่า
อ่ะจอจอมือถือส่วนใหญ่จะหกสิบอันนี้ก็จะขยับขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบผมว่าปีนี้สมาร์ทโฟนถ้าถ้าถ้าไม่ว่าค่ายไหนก็ตามเรียกตัวเองว่าเรือธงอ่ะ
อืม ควรจะอยู่ที่เลเวลนี้
ขั้นต่ำคือเก้าสิบอ่ะ
อืม
ขั้นต่ำแล้วนะแต่ว่า
อืมถ้า ถ้า ถ้ากล้าที่จะเรียกตัวเองว่าเป็น flagship
อ่าเรียกเป็นเรือธงก็ต้องก็ต้องก็ต้องมากกว่าหกสิบแล้วอะ
อืม อืม
แล้วเจ็ดสิบห้าคงน่าเกลียดอะ
อืมอืม
ก็ต้องขยับมาเก้าสิบหรือไม่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบ
เก้าสิบ
เพราะว่าในงาน ซี เอส เนี่ยมีบางแบรนด์เปิดไปแล้วสองร้อยสี่สิบ
อืม
อืมไม่อยาก
โอ้สองร้อยสี่สิบ
ไม่อยากจะคิดเลยแบตมันจะไหลแค่ไหนวะนะฮะโดยเขาบอกว่า เอส ยี่สิบ เนี่ยทั้งตัว
อ่า
สี่จี ห้าจี นะครับจะมาพร้อมหน้าจอขนาด หกจุดสอง นิ้ว ความละเอียดที่เป็นระดับอ่า สอง เค plus
อ
ก็คือ สามพันสองร้อย
ื
คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
ม
พิกเซล
อืม
อัตราหน้าส่วนจะเป็นแบบ ตอนนี้มือถือทุกทุกทุกเรือธงทุกทุกเจ้า จะใช้อัตราส่วนนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจใช้อัตราส่วนนี้หมดแล้วแม้กระทั่ง iPhone ก็ใช้อัตราส่วนนี้แล้ว
ยี่สิบต่อเก้า
คือยี่สิบต่อเก้า
อืม
ถ้าไปยี่สิบเอ็ดต่อเก้าจะเป็นมี Xperia อยู่เจ้าเดียวที่ที่ทำแต่ก็มีข่าวว่า
<chuckles>
Xperia ตัวใหม่ที่เปิดตัวจะกลับมาเป็นยี่สิบต่อเก้านะ
อืม
ถ้าทำอย่างนั้นคงตลกดีพิลึกเหมือนกันนะฮะ
อืม
ก็ตัว เอส ยี่สิบ หน้าจอ หกจุดสอง นิ้วเนาะ ความละเอียดระดับอ่า สามพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซลนะครับ แล้วก็หน้าจอจะใช้เป็นหน้าจอ AMOLED Display Dynamic อ่า อ่า Dynamic Dynamic AMOLED Display ก็เหมือนปีที่แล้ว แล้วก็หน้าเป็นหน้าจอเจาะรูอยู่เหมือนเดิม ใครใครเกลียดรูก็ก็ช่วยไม่ได้เนาะ ก็ชอบต่อไปนะครับอ่าชิปจะใช้เป็นตัว Samsung Exynos เก้าเก้าศูนย์ ตัวนี้น่าสนใจ เพราะว่าตัว Samsung Exynos จะเป็นชิปตัวแรกที่ทำตลาดที่มาพร้อมกับชิปกราฟิกตัวใหม่ของ อาร์ม ก็คือตัว Mali จี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งตัวนี้ อาร์ม เขาเคลมไว้แบบว่ามันสู้ Adreno ได้ของฝั่ง Qualcomm เลย อันนี้ก็ต้องรอดู ที่สำคัญคือ แรม ครับ Memory มันปรับมาใช้เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ด้วย คือคนอื่นเขายังใช้ ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ อยู่เลย
นี่คือสเปคมือถือเหรอเนี่ย
ดี ดี อาร์ ห้า เลยครับผมดี
<chuckles>
ดี อาร์ ห้า เลยฮะ
เออ
แล้วก็ตัวชิปเนี่ยจะเป็นชิปแปดแกนนะครับ แบ่งเป็นทั้งหมดสามชุด สามชุดหน่วยประมวลผล
อืม
ประมวลผล performance สูงสุดจะเป็นตัว Exynos เอ็ม ห้า ซึ่งจะเป็นตัว Customize
อืม
ของ Samsung เอง สอง แกนนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาจะเป็นชิประดับกลางก็จะเป็นตัว ARM Cortex เอ เจ็ดสิบหก สอง แกน ส่วนตัวประหยัดพลังงานสำหรับแบบใช้งานแบบทั่วไปถ่าย Facebook ธรรมดาอะไรเงี้ย ก็จะใช้เป็น ARM Cortex เอ ห้าสิบห้า สี่ แกน อ่า นะฮะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอันนึงก็คือชิปประมวลผลที่เป็น อ่า ตัว Natural Process Unit หรือง่ายๆคือตัวชิป เอ ไอ รอบนี้ใช้ประสิทธิภาพ คือยังเขาบอกว่ายังใช้เป็น เป็น Dual เอ็น พี ยู เหมือนเดิม สิ่งที่เพิ่มเข้ามาจะมีตัว อ่า ชิปประมวลผลที่เรียกว่าเป็น ดี เอส พี ซึ่งจะทำให้การประมวลผลสามารถทำได้สูงกว่าเดิมเกือบเกือบสิบเท่า
ดี เอส พี นี่ Digital Signal Processing หรือเปล่า
ใช่ใช่
อ๋อ
ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมาพร้อมกล้องรองรับสามารถกล้องความละเอียดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะฮะ
อื ม
อ่า แน่นอน ห้าจี รองรับอยู่แล้วนะครับ รอง รองรับทั้งตัว ที่สำคัญคือชิปโมเด็มน่าสนใจมาก ชิปโมเด็มเนี่ยรองรับทั้ง ห้าจี ที่เป็น Sub ซิก
ค่ะ
แล้วก็รองรับที่เป็น เอ็ม เอ็ม Wave ด้วย ถือว่าโหดมากนะฮะ ถือว่าโหดมากทีเดียวนี้ก็ต้องรอดูว่าทำได้จริงแค่ไหน ผลิตที่ขนาด เจ็ด นาโนเมตร อ่ะนั่นไม่ใช่สำคัญเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยช่างมันเถอะนะครับ
อืม
สิ่งน่าสนใจก็คือ อ่า เรื่องของแรม ก่อนหน้านี้มีหลุดออกมาว่าจะแรมเริ่มต้นที่ สิบสอง กิกะไบต์หมดเลย ย้ำว่าเริ่มต้นที่ สิบสอง กิกะไบต์หมดเลยนะครับ ยกเว้นตัว เอส ยี่สิบ Ultra ที่จะมีรุ่นท็อปที่มาพร้อมกับรอม ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ย จะให้แรม สิบหก กิก เรื่องปริมาณแรมเนี่ยยังไม่ confirm
อืม
แต่เรื่อง storage ผมว่า confirm ไม่น่าพลาดจากนี้ก็คือถ้าเป็น เอส ยี่สิบ กับ เอส ยี่สิบ Plus ไม่ว่าจะเป็น สี่จี หรือ ห้าจี จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วอาจจะมีโมเดลที่เป็น สองร้อยห้าสิบหก หรือ ห้าร้อยสิบสอง เข้ามาเสริมทับนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Ultra เนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ ห้าร้อยสิบสอง เลยนะครับแต่ว่าทั้งหมดข่าวดีคือยังคงเพิ่ม
อืม
micro เอส ดี ได้
อ่า
อ่ะทีนี้มาดูเรื่องกล้องอันนี้ก็น่าสนใจ นะครับ กล้องของตัว เอส ยี่สิบ กับ เอส ยี่สิบ Plus เนี่ยกล้องหลัง ใช้คำว่าแทบจะเหมือนกัน เป็นกล้องหลังหลักสามตัวเหมือนกันนะครับก็คือกล้องหลักตัวตัวเมนเนี่ยเป็นเลนส์ wide wide แบบ normal wide นะสิบสองล้านพิกเซลนะครับเสริมด้วยเลนส์ tele หกสิบสี่ล้านพิกเซลเยอะมากนะฮะแล้วก็เลนส์ ultra wide สิบสองล้านพิกเซลโดยที่เลนส์ตัวหกสิบสี่ล้านเนี่ยจะเป็น optical zoom แบบสามเท่า
อืม
แล้วก็ digital zoom ได้สามสิบเท่านะครับ
อืม
สิ่งที่พิเศษขึ้นมาของ เอส ยี่สิบ Plus ก็คือจะมีเลนส์ตัว Time of Flight ที โอ เอฟ เข้ามาให้อีกหนึ่งตัวนะครับสิ่งที่พิเศษของ เอส ยี่สิบ series ปีปีนี้ก็คือคนอื่นปีที่แล้วรองรับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ Samsung มาใหม่ แปด เค สามสิบ เฟรม ย้ำ แปด เค สามสิบ เฟรม
เอาไปดูก่อนอะไรทีวีบ้านเราดูได้แล้วเหรอ
ทีวีบ้านเรามีขายนะครับ แปด เค อย่าดูถูกนะฮะ
อืมไม่ไม่หมายถึงบ้านเราเอง
บ้านเราเพิ่งพับเป็น สี่ เค ครับใจเย็นฮะนะฮะแล้วก็กล้องหน้าทั้งคู่นะครับจะมาที่ความละเอียด
<laughs>
สิบ ล้านพิกเซล
อืม
ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้เหมือนฝั่งของของ iPhone ละแล้วก็แน่นอนจะมี Slofie ด้วย Slofie ต้องมานะฮะ
สโลฟี่เดี๋ยวนี้เหมือนเป็นเทรนด์เลยเนาะ
อ่า อ่าส่วนใครที่
อืม
เคยค่อนแคะ Samsung ว่าหวงแบตเหลือเกินรอบนี้จัดเต็มนะฮะ เอส ยี่สิบ ให้มาเนี่ย สี่พัน มิลลิแอม เอส ยี่สิบ Plus สี่สิบห้า มิลลิแอมทั้งคู่เห็นว่าจะชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ด้วยนะครับแน่นอนกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด มาพร้อม Android สิบ One ยู ไอ สองจุดศูนย์ นะครับสังเกตว่าเริ่มมาเทรนด์ที่เป็น แปด เค แล้วนะ
อืม
แล้วก็กล้องหน้าต้อง โฟร์ เค หกสิบ ได้แล้วนะ
อืมอืมอืม
นั่นหมายความว่าถ้าตัวอื่นมาแล้วยัง โฟร์ เค หกสิบ เฟรมไม่ได้ตกขบวนเรือธงนะฮะ
อืม
นี่เป็นการส่ง
อ๋ออันนี้เองเขาถึงแบบว่าเปิดชิงเปิดตัวก่อน
ใช่
อืม
แต่ว่า ไอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมอ่ะ iPhone มันทำไปก่อนแล้วไง
เออ
อ่ะแต่ แปด เค หลังเนี่ยโอเคนี่คือเจ้าแรก
เออ เออ
เจ้าแรกจริงๆนะครับแต่ถ้าคิดว่า เอส ยี่สิบ กับ เอส ยี่สิบ Plus เนี่ย สี่จี ห้าจี เนี่ยเฮ้ยมันก็ดูแบบโอเคมากแล้วนะ
อืม
ก็บอกต้องสั่งพับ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 แล้วเนี่ยนะมือถือปัจจุบันสั่นอืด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 อันนั้น
อืมอืม ตกเลยเนี่ยทำตกแล้วเนี่ย
อ่ะซ่อมเองนะเว้ย <laughs> ซ่อมเองนะเว้ย
<laughs> มือถือพังแล้วอยู่ดีๆก็พัง
ไม่ซ่อม ไม่ซ่อมให้นะเว้ย
<laughs>
อ่าทั้งคู่มาพร้อมลำโพงสเตอริโอด้วยนะครับรองรับระบบเสียงอ่า
อืม
Dolby Atmos
อ๋อ
แล้วก็จูนเสียงโดย เอ เค จี เอ เค จี ปัจจุบันของ Samsung อยู่แล้วไง
อืม
นะครับส่วนมาดูเรือธงของเรือธงและเรือธงอีกที
ทับทับ
เราจะเรียกเราเราวันนี้เราจะเรียก
ทับ
segment นี้ว่าเรือยามาโต้ มันคือเรือรบเลย
<laughs>
มันไม่ใช่เรือธงมันคือเรือรบนะฮะ
โอเค
มาดูเรือรบของฝั่ง Samsung เอส ยี่สิบ บ้างครับคือคือ เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี เอส ยี่สิบ Ultra จะไม่มีรุ่น สี่จี นะ
อืม เป็น ห้าจี
จะมีแต่รุ่นห้าจี
อย่างเดียว
อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แน่นอนจอเหมือนเดิมเลยครับเป็น Dynamic AMOLED Display หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
เฮิร์ตซ์ เอ่อเจาะรูเหมือนเดิมกล้องหน้ากลับมาตัวเดียวแล้วนะ
อืม
เอส สิบ Plus ปีที่แล้วกล้องหน้าสองตัวกล้องหน้าคู่ตอนนี้กลับมาเป็นกล้องหน้าเดี่ยวเหมือนกับ
อืม ไปไปลองสองตัวแล้วไม่
ก็
work
จริงๆคือ จะว่างั้นก็ได้แหละเพราะว่าตอน Note Note สิบ
อืม
Plus ก็มาก็กล้องตัวเดียวกล้องหน้าเดี่ยวแต่ปรากฏว่าทำภาพได้ดีกว่า
เออ อืม
เอส สิบ Plus เฉยเลย
อืม
นะครับคำว่าอย่าคำว่าดีกว่าเลยใช้คำว่าทำภาพได้เหมือนกับ เอส สิบ Plus เลยที่เป็นกล้องหน้าสองตัวก็เลย
เออก็ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้สอง
ชายคนนู้นจะใส่สองตัวมาทำแมวอะไรนะครับแล้วก็ใครที่ชอบมือถือจอใหญ่น่าจะ
ค่ะ
love เลยครับเพราะว่าตัว
อืม
เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี จากข้อมูลที่ได้ตอนนี้เนี่ย แต่ว่าแต่บอกก่อนนะข้อมูลนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะฮะ
ใช่ เพราะว่ายังเป็น rumor อยู่เนาะ ยังไม่เปิดตัวจริง ๆ
ถ้า rumor ขนาดนี้มาเป็นใบสเปคให้กับร้านค้าขนาดนี้ก็อ่ะเอาลองดู
<laughs> <laughs>
เขาบอกว่า เอส ยี่สิบ Ultra ครับจะมีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง หกจุดเก้า นิ้ว
อืม นี่นึกถึงอะไรรู้ป่ะ
อืม
เมื่อก่อน Samsung มันมีแท็บเล็ตใช่ป่ะ
อ่า
แท็บเล็ตเจ็ดนิ้วอ่ะ
ตอนนี้ถ้าเท่ากันละ
<laughs>
แต่ว่าจริงๆคือต้องบอกว่าพอเป็นอัตราส่วนที่มันหน้าจอยาวขึ้นนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบต่อเก้าอ่ะจริงๆมันจะจับถือถนัดเพราะว่ามันแคบไงแต่มันสูง
อืม อืมอืม อืมอืม
มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบยังใช้อัตราส่วนหน้าจอเป็น สิบหกต่อสิบ สิบหกต่อเก้า
อ่าใช่
แล้วพอแบบหน้าจอแบบสักเกินมามาสัก ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด เนี่ยมันจะเริ่มแบบมันถือไม่ได้อ่ะมันใหญ่ไปแต่พอเป็นหน้าจออัตราส่วนนี้ครับ ยี่สิบต่อเก้า แล้วเนี่ย มันสบายละมันแคบ นะฮะแล้วก็ชิปแน่นอนเป็น Samsung Exynos เก้าเก้าศูนย์ เนาะนะครับถ้าเป็นในต่างประเทศก็อาจจะมีใช้ชิปตัว Snapdragon แปดหกห้า อันนั้นก็แล้วแต่ประเทศไปแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับแรมเริ่มต้น สิบสอง ตัวท็อปจะมีแรมถึง สิบหกนี่ตามข่าวลือแล้วก็ความจุสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกก็คือมีสองความจุแหละถ้าแรมสิบสองก็คือรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรมสิบหกก็คือห้าร้อยสิบสองถามว่า จริงๆมันเริ่ม make sense เพราะอย่าลืมว่ามันถ่าย แปด เค สามสิบ เฟรมได้นะครับมาดูกล้องหลังอันนี้น่าสนใจทันทีเลยครับ กล้องหลังของตัว เอส ยี่สิบ Ultra ครับกล้องตัวหลักเนี่ยจะใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกับที่พัฒนาร่วมกับเสี่ยวมี่ที่เสี่ยวมี่ใช้ไปแล้วตัว Mi Note สิบ นะครับนั่นคือความละเอียดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล
เขาไม่ได้พิมพ์เลขผิดใช่ไหม
ไม่ผิดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล
อืม
แต่ถ้าใครใช้ Mi Note สิบ แล้วรู้สึกได้ประสบการณ์ไม่ดีกับการใช้หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลถ่ายเพราะมันจะ process ช้า
อืม
คือถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องรอ
ต้องรอสักแป๊บนึง
รอประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง วิ
อืม
มันถึงจะ process เสร็จ
อืม
Samsung เขาเคลมไว้แล้วว่าด้วยชิปประมวลผลเมื่อกี้ที่บอกว่าประมวลผลเร็วขึ้นสิบเท่าอ่ะไอชิป
อ๋อ
ดี เอสพีเอ็น
อ่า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 
พี ยู อะไรเขาอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาบอกไม่ต่างอะไรครับเสี้ยววิได้แล้วในรุ่นแน่นอน
อ่าพอเขาใส่ ดี เอส พี ไปในชิปประมวลผลแล้วด้วย
ใช่นะฮะก็อันืนี้ก็ถือว่าโหดเลนส์
อ ม
telephoto จะลดขนาดลงมาเป็นสี่สิบแปดล้านพิกเซลเมื่อกี้สองตัวหกสิบสี่ล้านแต่ตัวนี้สี่สิบแปดล้านแต่เป็นสี่สิบแปดล้านที่
ค่ะ
คุณภาพดีกว่าครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ที่เขาใช้จะเป็นตัวท็อปของปีที่แล้ว คือ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก เออ จะเป็นตัวท็อปของปีที่แล้ว แล้วมันจะมีความสามารถในการซูม optical ถึง สิบ เท่า เมื่อกี้แค่ สาม เท่าใช่ไหมนี่ สิบ เท่า สิบ เท่าไม่พอ ถ้าทำโหมดที่รวมกับ digital zoom ที่เรียกกันว่า hybrid zoom จะได้ถึง หนึ่งร้อย เท่าครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นกันแค่ ห้าสิบ หกสิบ ก็ร้องกรี๊ดวีดไว้กระตู้ฮูกันแล้วนะฮะ ปีนี้เราจะได้เห็น หนึ่งร้อย เท่า แล้วมีชื่อฟีเจอร์หลุดออกมาแล้วด้วย เขาใช้ชื่อว่า Space Zoom
โอ้โฮ ถ่ายดาวกันเลย
ซูมไปถึงดวงจันทร์ครับผม
ถ่ายกันไปดาว ทางช้างเผือกนะ
เออต้องรอดูมันจะ work หรือเปล่า แน่นอนมีเลนส์ Time of Flight เข้ามาให้ด้วยนะครับ
อืม
อ่า แล้วก็แน่นอนสามารถถ่ายวิดีโอ แปด เค สามสิบ เฟรมได้ กล้องหน้าเมื่อกี้สองตัวอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลใช่ไหม
อืม
ตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มีเป็นเลนส์ใหม่ด้วย เป็นเลนส์ wide
อืม
อืม ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้ ถามว่าเลนส์ wide มาดียังไง มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งคือ เมื่อคุณถ่ายเซลฟี่ครับ ตัวอันนี้คือที่หลุดออกมานะ ซึ่งมันหลุดละเอียดขนาดนี้เลยนะ ฟังดีๆ กล้องหน้าของ เอส ยี่สิบ Ultra เนี่ย เมื่อคุณถ่ายเซลฟี่ ถ้าคุณถ่ายคนเดียว มันจะ crop ให้คุณแค่เป็นเลนส์ปกติ ระยะปกติ
อืม
แต่ถ้าเกิดมีคนเดินเข้ามา
เป็น group เซลฟี
ถ้ามีคนเดินเข้ามา คุณไม่ต้องปรับโหมดอะไรเลย มันจะเรียนรู้ด้วย
อืม
เอ ไอ ของมันเอง แล้วมันจับ Face Detect เอง มันขยายเป็นเลนส์ wide ให้อัตโนมัติครับ มันเทพขนาดนั้น
ฉลาดมาก
อ่ะ ก็ต้องรอดูว่าจริงๆแล้ว work อ่ะเปล่า จริงๆกล้องหน้า
อืม
wide มีมาแล้วใน iPhone ก็มี แต่นั่นคือต้องกดเอง
อืม อืม
อันเนี้ย Automatic เอ ไอ ช่วย
อื้อฮือ
เอารอดู แบตเตอรี่ให้มาจุใจมากครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์
อื้อฮือ น้ำหนักจะเท่าไรเนี่ยเครื่องเนี้ย
น้ำหนักตัวนี้เขาว่ากันว่าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กรัม จริงๆก็ไม่ได้ต่างจาก Mate ยี่สิบ เอ็กซ์ ที่ผม
<chuckles> อย่างหนัก <chuckles>
นี่มัน power bank ชัดๆนะฮะ ก็ลองดู อันนี้คือ เอส ยี่สิบ ทั้ง สาม รุ่น ย้ำอีกทีว่าปีนี้จะเปิดตัวถึง ห้า รุ่นนะครับ โดยแบ่งเป็นรุ่นสาม อ่า รุ่น สี่จี กับรุ่น ห้าจี
อืม
รุ่น สี่จี ก็จะมีรุ่น เอส ยี่สิบ เอส ยี่สิบ Plus รุ่น ห้าจี ก็มี เอส ยี่สิบ ห้าจี เอส ยี่สิบ Plus ห้าจี แล้วก็ เอส ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับ อันนี้คือที่จะเปิดตัวเนาะ แล้วก็ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ทั้งหมดจะกันน้ำกันฝุ่นที่ระดับมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อม Android สิบ พร้อมกับ One ยู ไอ สองจุดศูนย์ อยู่แล้ว และปีนี้ไม่มีตัวถูกนะ ตัวแทน ตัวตายตัวแทนของ สิบ อี ไม่มีนะ ถูกฆ่าทิ้งไปเรียบร้อยนะครับ มีแต่ตัว มีแต่เรือธง เรือธงไซส์กลาง เรือธงไซส์ใหญ่ และก็เรือรบเลยนะครับ ไม่มีเรือธงเล็กอีกแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เอามาพรีวิวให้ก่อน หนึ่ง รุ่นนะฮะ สำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ ทีนี้ก็ต้องมารอรุ้นบ้านเราว่ารุ่นที่จะเข้าอ่ะ
อืม
จะเป็นรุ่น สี่จี ก่อน แล้วค่อยไปทำ ห้าจี ตอนโน้ต หรือจะเอารุ่น ห้าจี เข้ามาเลย หรือจะเอา สี่จี เข้ามาก่อน แล้ว ห้าจี ค่อยมาตอนเดือนกลางปี ตอนที่กสทช.กำลังจะเปิดให้ใช้ หลังจากประมูลกุมภา อันเนี้ยต้องไปลุ้น แต่ถ้าแบบถ้าเกิดมีใครของ Samsung ฟังอยู่นะ ผมแนะนำเลยว่าควรเอารุ่น ห้าจี เข้ามา แต่ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้กสทช.อนุญาตให้เอา
อุปกรณ์ที่เป็นห้าจี
อุปกรณ์ที่เป็น ห้าจี เข้ามาหรือยัง เพราะก่อนอันนี้ที่ไม่มีเนี่ย จริงๆส่วนหนึ่งเป็นเพราะกสทช.ยังไม่ยังยังไม่ออกใบอนุญาตรับรองอุปกรณ์ที่เป็น ห้าจี ในประเทศไทย แต่ตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะพร้อมอุปกรณ์แล้วมั้งเคาะขึ้นมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็น่าจะพร้อมนะถ้าถามผมนะ อ่ะแต่ว่า
เขาคนละส่วนกัน
แย่ละ
<chuckles> อาจจะยังไม่ลิงก์กัน
โอ้ยไม่ให้ความหวังกูเลย
<chuckles>
<laughs> อ่ะตามนั้นนี้ก็ต้องรอลุ้นครับ
อืม
แต่ผมอยากลุ้นให้เขารุ่นเอา ห้าจี เข้ามา เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย คือด้วยความที่เป็นเรือธงอะครับ โอเค ปีนี้มันได้ใช้จำกัดจำเขียปีหน้าจะได้ใช้ได้มากขึ้น แต่เรือธงหลายๆคนลงทุนแล้วเขาก็ใช้มากกว่าหนึ่งปี เขาใช้กันสอง
ใช่
ปี บางคนใช้ลากถึง สาม ปีก็มี
แต่บางคนเรือธงทุกปีเลยนะ
ก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันก็มีกลุ่มคนที่ใช้ลากใช้ไง
อ่า
ทีเนี้ยคือเรือธงปกติมันควรใช้อย่างน้อย สอง ปีอยู่แล้ว สิบแปด เดือนถึง ยี่สิบสี่ เดือนอยู่แล้ว อ่ะช่างมันนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยพอถ้าเกิดเขาเอารุ่นเฉพาะ สี่จี เข้ามา ผมว่ามันจะมันไม่ make sense อ่ะ
อืมอืมอืม
คือปีนี้ในมือถือที่จะขายในเมืองไทยมันคงมีทั้ง สี่จี และ ห้าจี ปนกันแหละ
ค่ะ
แต่รุ่นเรือธงทั้งหมดที่เรียกตัวเองว่าเรือธงหรือเรือรบ หรือจะเรือแจวอะไรไม่รู้ล่ะ
อืม
ที่เป็นฐานที่เป็น flagship ทั้งหลายเนี่ย ถ้าไม่เอารุ่น ห้าจี มาผมว่ามันดูมันดูตลกไปแล้วอะ
อืม
ถึงแม้ผมจะพูดบ่อยๆว่าปีนี้การซื้อมือถืออาจจะไม่ต้องพิจารณา ห้าจี เลยก็ได้ แต่นี่มันคือเรือธงไง
ใช่
มันควรมีทุกอย่างที่มันควรมีได้แล้วอ่ะ
ซึ่งอันนี้ก็มีแล้ว
ใช่ก็คืออ่ะมันมี ห้าจี ไงมีโมเดลห้าจี
อืม
ก็ควรเอาโมเดล ห้าจี เข้ามาแล้ว
อืม
และนี่อันนี้หมายรวมถึงเจ้าอื่นด้วยนะ หัวเว่ยจะเปิดตัว พี สี่สิบ ก็ควรจะรุ่นโมเดล ห้าจี เข้ามา วันพัทถ้าเปิดตัววันพัทแปดก็ควรเอาโมเดลห้าอ่าโมเดลที่เป็น ห้าจี เข้ามา มันไม่ควรเอาโมเดล สี่จี เข้ามาแล้ว ถึงแม้เมืองไทยวันนั้นจะยังไม่พร้อมใช้หรือมีใช้ได้แค่นิดเดียว แต่มันก็ไม่เหมาะสมกับคำว่าเรือธงอีกแล้ว
อื
แต่พอเป็นรุ่นระดับกลางที่เราพูดเสมอว่า
ม
เอ้ย ถ้าเกิดจะซื้อมือถือปีนี้ ยังไม่ต้องพิจารณา ห้าจี ก็ได้ อันนั้นสำหรับคนที่จะซื้อมือถือที่ต่ำกว่าเรือธง
อืม
ยังไม่ต้องพยายามไปเฟ้นเฝ้ารอเพื่อหามือถือ ห้าจี ในระดับที่เป็น mid range หรือที่เป็น lower mid range ก็ได้ ส่วนพวกที่เป็นระดับ entry level หรือ mid range จริงๆเนี่ย มือถือ ห้าจี จะมาช่วงประมาณไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีหน้าคือ เอ้ย ปีนี้คือครึ่งปีหลัง จะไม่ใช่ต้นปี แต่ต้นปีเนี่ยเราจะได้เห็นกับพวกที่เป็นเรือธงก่อน แล้วก็พวกที่เป็น upper mid range upper mid range ถ้าอย่างปีที่ผ่านมากับพวก Oppo Reno สอง
อืม
อ่าอย่างปีนี้เราเห็นเปิดตัวไปแล้วนี่ ก็คืออย่างพวก Oppo Reno อ่า Reno สาม ห้าจี อย่างเงี้ย อ่านั้นอันนั้นไม่ถือเป็นเรือธงด้วยเปลี่ยนเป็น mid range เป็น upper mid range อย่างนั้นอ่ะ อ่า มันจะมีเข้ามาแต่ถามว่าคนเฝ้ารอไหมสำหรับผมคงยัง แต่ถ้าซื้อเรือธงอ่ะ ยังไงซักควรจะ ห้าจี แล้วอะครับ เพราะอย่างน้อยสุดอย่างที่บอกบางคนใช้นาน
อืม
อ่า อย่าง อ่ะ อย่างน้ำหวานเนี่ยใช้พี
อืม
ยี่สิบ Pro มา สองปี
สองปีละ อืม
อ่ะ ถ้านับปีนี้ พี สี่สิบ เปิดตัวก็คือ สอง ปีพอดี
ใช่ค่ะ
ผมใช้ Mate ยี่สิบ เอ็กซ์ มาตอนนี้ก็ปีจะปีครึ่งละปีแบบตีปีสามเดือน
อืม อืม
ใช่ไหมก็ยังไม่คิดจะเปลี่ยน
ค่ะ
เออ เพราะนั้นถ้าจะซื้อเรือธงมันคือเราใช้นาน
อืม
พอใช้นานเราก็รู้สึกว่าเออมันคงจะมีได้แล้วอ่ะ
ค่ะ
เออ แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ซื้อมือถือต่ำกว่าเรือธง
อืม
ใช้คำว่า ห้าจี ยังไม่ต้องพิจารณา ลืมๆมันไปก่อน ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นี่คือเอามาพรีวิวให้ก่อนกับสเปคล่าสุดที่หลุดออกมา ซึ่งผมว่ามันน่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ถ้ามันจะปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยจะเป็นเรื่องของปริมาณแรมรุ่นรอมสี หรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆละครับ อาจจะเป็นเรื่องของตัวเลขแบต เพราะตัวเลขแบตตอนนี้มันดูกลมไปนิดนึง
ใช่
สี่พัน สี่พันห้าร้อย ห้าพัน ตัวตัวเลขมันจะมีแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ก็จะมีตัวเลขแบตที่อาจจะคลาดเคลื่อนได้ หรือฟีเจอร์บางอย่างที่อาจจะใส่ไม่ใส่อะไรก็ว่ากันอีกทีนะครับ นั่นคือตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบ Series ที่จะเปิดตัวปีนี้ ใครสนใจก็ รอดูแล้วกัน สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เปิดตัวนะครับ
ใช
แล้วก็ถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาสรุป
่
ใจความสำคัญของมันให้อีกทีหนึ่งเพราะบอกแล้วว่าปีนี้ WTF ทุกครั้งที่มีอีเวนต์ใหญ่เราจะมาสรุปภาพรวมของมันให้ Samsung Galaxy Unpacked ก็ถือเป็นหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ของปีเหมือนกัน
ค่ะ
สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เดี๋ยวเรามาพรีวิวกันนะครับ วันนี้ขอบคุณน้ำหวานขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบเรื่องคอนเทนต์แบบนี้ของ WTF นะครับ เราพูดหนักๆมาเยอะ ลองเอาเรื่อง sneak peek ลองเรื่องอะไรอย่างนี้มาเล่าสู่กันฟัง ถ้าชอบก็แชร์ไปให้ด้วย กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไป
ค่ะ
อ่า subscribe กัน ไม่ว่าจะเป็นใน Spotify ในคู่หู ดอท เอฟ เอ็ม หรืออะไรก็ตามนะครับ
ใน iTunes ใน Google แล้วแต่แอปที่คุณพอใจเลย
แล้วแต่ที่คุณสะดวกเลย นะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ
episode หน้ากับ WTF ดูซิว่าจะกลับมา dark ไหมหรือจะใสๆเหมือน อี พี นี้
น่าจะ dark นะ
อ๋อเหรอ แย่ละ โอเค งั้นขอตัวไปขัดผิวก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
What the fact? คู่หูพอด